สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กันกับครูพี่ครีมค่ะวันนี้นะคะครูพี่ครีมเนี่ยจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดในเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่กันค่ะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูตามครูในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ โดยข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องหลักการนับเบื้องต้นค่ะอ่าเด็กๆดูไปพร้อมกับครูเลยนะคะ อ่าข้อแรกเขาบอกว่าหยิบไพ่สองใบจากสำรับหนึ่งซึ่งมีห้าสิบสองใบ โดยหยิบทีละใบแบบไม่ใส่คืนจงหาจำนวนวิธีที่ใบแรกเนี่ยเป็น A และใบที่สองไม่ใช่ Q ก็คือโจทย์นะคะให้เราเนี่ยหยิบไพ่ขึ้นมาสองใบนะคะ โดยใบแรกเนี่ยจะต้องเป็น A เท่านั้น แล้วก็ใบที่สองเนี่ยไม่ต้องไม่ใช่ Q นะคะ โดยเมื่อนักเรียนหยิบใบแรกเป็น A เนี่ยนักเรียนไม่ต้องใส่คืนลงไปใน ในกองแล้วนะคะ ก็คือหยิบใบที่สองต่อเลย ซึ่งใบที่สองที่นักเรียนหยิบเนี่ยต้องไม่ใช่ Q อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการทำโจทย์กันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีทำให้นักเรียนดูนะคะอ่ะ ใบแรกเขาบอกว่า ใบแรกต้องเป็น A ซึ่งไพ่ทั้งหมดเนี่ยนะคะมีทั้งหมดห้าสิบสองใบอ่ะเด็กๆไพ่ทั้งหมดของเรานะคะจะมีทั้งหมดห้าสิบสองใบตาม โดยพื้นฐานเลยนะคะไพ่ของเราจะมีทั้งหมดห้าสิบสองใบ แล้วก็จะแบ่งออกเป็น ครูจะพาเด็กๆไปดูเรียนรู้เรื่องไพ่กันก่อนนะคะ อ่ะ จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ก็คืออันที่หนึ่งก็คือจะเป็นห้าสิบ ก็คือไพ่ทั้งหมดนะคะมีห้าสิบสองใบ ประเภทแรกก็จะเป็นดอกจิก ดอกจิก จะจะมีทั้งหมดสิบสามใบนะคะเด็กๆที่ครูเขียนเลย นี่ดอกจิก ดอกจิกนะคะเด็กๆจะมีทั้งหมดสิบสามใบ นี่ที่ครูเขียนให้นะคะ อ่าแล้วก็เป็นโพดำ โพดำแล้วก็โพแดง โพดำโพแดงแล้วก็ข้าวหลามตัดนะคะเด็กๆ อ่าข้าวหลามตัด โดยดอกจิกนะคะเด็กๆจะมีทั้งหมดสิบสามใบนะคะเด็กๆ จะมีทั้งหมดสิบสามใบ โพดำก็จะมีทั้งหมดสิบสามใบเหมือนกันค่ะ แล้วก็โพแดงก็จะมีทั้งหมดสิบสามใบเหมือนกัน ข้าวหลามตัดก็สิบสามใบเช่นกันค่ะเด็กๆ โดยเขาบอกว่าใบแรกเนี่ยต้องเป็น A ซึ่งดอกจิกเนี่ยมีทั้งหมดสิบสามใบใช่ไหมคะเด็กๆเมื่อกี้ที่ครูบอก ซึ่งดอกจิกเนี่ยจะมีแต้มเป็น A สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ J Q K อ่ะแสดงว่าดอกจิกเนี่ยมีไพ่ A กี่ใบคะเด็กๆหนึ่งใบ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวครูให้ไลท์ไว้ให้นะคะเด็กๆดอกจิกมีไพ่ A หนึ่งใบ โพดำก็มีไพ่ A หนึ่งใบเช่นกันค่ะเพราะว่าแต้มของโพดำก็เหมือนดอกจิกเลยแล้วก็โพแดงก็มีแต้ม มีแต้ม A หนึ่งอันเหมือนกันข้าวหลามตัดก็มีแต้ม A หนึ่งอันเหมือนกันค่ะ แสดงว่า ใบแรกที่เราจะหยิบได้เป็น A เนี่ยมีทั้งหมดกี่วิธีคะเด็กๆสี่วิธีนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็เขียนสี่เลย แล้วก็จากนั้นเขาบอกว่าเราต้องหยิบใบที่สองต่ออีกนะคะเด็กๆไม่เสร็จแค่ใบแรกแสดงว่าเราต้องใช้เรื่องหลักการ คูณหรือบวกคะเด็กๆอ่าหลักการคูณเพราะว่าเราต้องจะต้องเรายังทำงานนี้ไม่เสร็จนะคะเด็กๆเราจะต้อง เอ่อไปหยิบใบที่สองต่ออ่าหยิบใบที่สองโดยนักเรียนไม่ต้องใส่คืนลงไปใน ในกองนะคะเด็กๆก็คือจากสี่ใบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆหยิบมาแล้วหนึ่งใบก็คือ หยิบสมมติว่า A เด็กเราไม่รู้ว่าเราจะหยิบเป็น แต้ม A ของดอกจิกแต้ม A ของโพดำหรือว่าแต้ม A ของโพแดงหรือว่าแต้ม A ของข้าวหลามตัดนะคะเด็กๆก็คือเราหยิบมาหนึ่งใบจากในนี้ ก็จะได้เป็นสี่วิธีนะคะเด็กๆก็คือ เราสามารถเลือกได้สี่วิธีจากสี่อันนี้นะคะเด็กๆอ่ะทีนี้เขาบอกว่าใบที่สองไม่ใช่ Q ล่ะ เมื่อเราหยิบไปแล้วนะคะหยิบใบแรกเป็น A ไปแล้วหนึ่งใบโดยเราไม่ใส่คืนแสดงว่าจากห้าสิบสองเราก็จะเหลือเป็น ลบไปหนึ่งก็จะเป็นห้าสิบเอ็ด อ่าเหลือห้าสิบเอ็ดทีนี้ ลบไปหนึ่งก็คือที่ลบ A ไปใบแรกนะคะเด็กๆก็คือเราไม่ได้ใส่คืนกลับเข้าไปจากห้าสิบสองลบไปหนึ่งมันก็จะเหลือเป็นห้าสิบเอ็ด ครูจะทดตรงนี้นะคะเด็กๆห้าสิบเอ็ดแล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ Q อ่าเรามาดูดอกจิกกันค่ะเด็กๆ เอ่อ ไพ่ดอกจิกของเรามีทั้งหมด สิบสามใบใช่ไหมเด็กใช่ไหมคะเด็กๆก็มี A มีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสิบมี J มี Q มี K เขาบอกว่าเขาไม่ไอไม่เอา Q อ่ะไม่เอา Q แล้วก็ไฮไลท์ Q ไว้เลยค่ะเด็กๆไพ่ Q อยู่ในไหนบ้าง ใบที่สองเขาบอกว่าเอาที่ไม่ใช่ไม่ใช่ Q อ่ะ ไพ่ Q เนี่ยได้อยู่ใน เอ่อของดอกจิกหนึ่งใบแล้วนะคะเด็กๆแล้วก็อยู่ในของโพดำ อยู่ในของโพดำหนึ่งใบอยู่ในของโพแดงหนึ่งใบอยู่ในข้าวหลามตัดหนึ่งใบ แสดงว่าเราต้องเอาห้าสิบเอ็ด จากห้าสิบจากไพ่ของเราที่มีห้าสิบสองใบนะคะเด็กๆเมื่อกี้เราลบหนึ่งไปก็คือเราลบใบแรกที่เป็น A ที่เราหยิบไปใบหนึ่งจากที่มีให้เลือกสี่อันแล้วเราหยิบไปใบหนึ่งอะค่ะเด็กๆแล้วเราไม่ได้ใส่กลับเข้าไปเพราะเขาบอกว่าไม่ใส่คืนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเหลือห้าสิบเอ็ดใบใช่ไหมคะเด็กๆห้าสิบเอ็ดใบเราก็จะลบที่ไม่ใช่ Q Q เมื่อกี้ของดอกจิกมีหนึ่งใบของโพดำมีหนึ่งใบของโพแดงมีหนึ่งใบของข้าวของข้าวหลามตัดมีหนึ่งใบครูก็จะเอาห้าสิบเอ็ดลบไปอีกสี่ได้เท่าไหร่คะเด็กๆห้าสิบเอ็ดลบสี่ติ๊กตอกติ๊กตอก สี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ แสดงว่าใบที่สองเราจะหยิบใบไหนก็ได้นะคะเด็กๆทั้งหมดนี้เลยที่ไม่ใช่ Q สี่ใบนี้แล้วก็ ไม่เอา ไม่เอา A ที่เราหยิบไปแล้วใบหนึ่งทั้งจากสี่ใบนี้ก็คือจะเป็นห้าสิบเอ็ด ลบสี่เท่ากับสี่สิบเจ็ด ก็คือพูดง่ายๆหรือเอาห้าสิบสองลบห้าก็ได้ค่ะเด็กๆห้าสิบสองลบห้าก็คือ ลบ เออ ลบห้าในที่นี้มีอะไรบ้างก็คือมี A มีใบแรกที่เป็น A จากสี่อันที่เราให้ให้เราเลือกอะค่ะเด็กๆไปอันนึงแล้ว แล้วก็ Q นี้ต้องลบไปอีกสี่ใบก็จะเหลือสี่สิบเจ็ดเด็กๆไม่งงใช่ไหมคะ อ่า ก็จะได้เป็นสี่คูณสี่สิบเจ็ด ก็จะได้เป็นทั้งหมดกี่วิธีคะเด็กๆ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปดวิธี ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปเขียนแสดงวิธีทำแบบ ชัดๆแบบสรุปตอบนะคะเด็กๆ อ่ะ เด็กๆเขียนวิธีทำตามครูเลย วิธีทำ เมื่อกี้นะคะเราก็เอามาเขียนเลยเราคิดได้แล้ว อ่า ก็คือเราก็เขียนว่า หยิบ ไพ่ ใบแรก เป็น A ได้กี่วิธีคะเด็กๆเมื่อกี้ที่ครูบอกไป ได้สี่วิธีนั่นเอง เพราะว่าไพ่เนี่ยมีทั้งหมดห้าสิบสองใบแล้วก็แบ่งออกเป็นดอกจิกสิบสามใบโพธิ์ดำสิบสามใบโพธิ์แดงสิบสามใบข้าวหลามตัดสิบสามใบ แล้วก็ เอ่อซึ่งในดอกจิกสิบสามใบนั้นเนี่ยมี A อยู่ใบหนึ่งโพธิ์ดำก็ในสิบสามใบนั้นก็มี A อยู่ใบหนึ่ง เหมือนที่ครูได้ไฮไลท์ให้นักเรียนดูเลยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้ทั้งหมด สี่วิธี อืม ต่อมาเราก็จะหยิบไพ่ใบที่สอง หยิบไพ่ใบ ที่สอง เขาย้ำว่าไพ่ใบที่สองเนี่ยเราไม่ต้องใส่ไพ่ใบแรกที่เราหยิบขึ้นมาหนึ่งใบแล้วคืนลงไปนะคะเด็กๆเราสามารถหยิบต่อได้เลยซึ่งเพราะฉะนั้นก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องเอาห้าสิบสองลบหนึ่งก่อนก็จะเป็นห้าสิบเอ็ด อ่าหยิบไพ่ใบที่สองที่ไม่ใช่ Q ที่ไม่ใช่ Q ได้ กี่วิธีคะเด็กๆไพ่ใบที่สองที่ไม่ใช่ Q เขาบอกว่า ดอกจิกเนี่ยมีสิบสามใบเป็น Q ไปแล้วหนึ่งใบโพดำก็เป็น Q ไปแล้วหนึ่งใบโพแดงก็เป็น Q ไปแล้วหนึ่งใบข้าวหลามตัดก็เป็น Q ไปแล้วหนึ่งใบเพราะฉะนั้น เอ่อเราก็เอาห้าสิบเจ็ดไปลบสี่ก็คือลบที่มันเป็น Q สี่ใบนี้ออกไปที่เหลือเราก็หยิบได้หมดเลยห้าสิบเอ็ดลบสี่ก็ได้เป็น สี่สิบเจ็ดวิธีนั่นเองค่ะเด็กๆอ่า ทีนี้เราจะต้องใช้หลักการคูณหรือหลักการบวกคะเด็กๆเขาบอกว่าต้องเอาใบแรกแล้วก็ใบที่สอง ถ้าเราจะหยิบแค่ใบแรกก็คืองานจะต้องต่อเนื่องกันนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราต้องใช้หลักการคูณนะคะอ่าเราก็เขียนเลยโดยหลักการคูณ โดยหลักการคูณ จะได้ จำนวน วิธี ทั้งหมดกี่วิธีคะเด็กๆ ก็ให้เด็กๆเอา สี่คูณ สี่สิบเจ็ด เหมือนที่ครูสอนไปด้านบนเลยค่ะ ที่ครูแสดงวิธีทำให้ดูแบบเห็นภาพชัดๆ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วิธีนั่นเองค่ะ นี่เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งข้อ ข้อไพ่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนยากไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนกลับไปทำความเข้าใจก่อนนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถ เอ่อ ถามใต้คอมเมนต์ครูได้เลยนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ เจอกันข้อต่อไปค่ะ บ๊ายบาย